สุดสบายทวงที่ หากโลกนี้เกิดง่ายได้สักที ตัวเรานี้ต้องเจ้าเยี่ยว ต้องหน้าเปรียวเอกาโอโบราณว่าสตรีหรือ คือดอกไม้ โบราณว่าสตรีหรือคือดอกไม้ ใจเป็นพึ่งไม้เคียงคู่ เสน่ห์ ของคู่กันของกันทองนะแต่นั้นมา บอกว่าสิ่งใดค่าเหนือสตรี เราคิดว่าไม่มีเลย
อันเนี้ยทอง ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นมันเป็นนครอะไรไว้ทอง อ๋อ ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น ถูกต้องแล้ว ข้ามไปฝั่งโน้นคือนครริมวาริน อ๋อ นครริมวาริน พระเจ้าค่ะ <laughs> แน่นอนที่สุดไอ้ทอง หากเราข้ามไปฝั่งโน้นได้ จะต้องมีผู้หญิงสวยงามให้เราได้กุกกอด แน่นอนที่สุดครับ <laughs> ถ้าเราได้ข้ามไปฝั่งโน้นจะต้องมีผู้หญิงให้เราได้ยกล้อ แหม <laughs>
กะผลแรกเลยยกล้อ ไม่เกี่ยวแกเว้ย
ผู้หญิงถือว่ากูชอบ
แต่จัดปวดคู่กันจัดบ้าจริง
แม่มจำใจตาเคยแล้วจีบทุกสิ่ง จีบทุกคน
อ๋อ ไม่เกี่ยว กูจีบเป็น
อ๋อ นั่น ไม่สนใจเลย ถือว่าผู้หญิงเราจีบ อ๋อ หันเลยคนชายแกเว้ย อกสามศอกต้องจีบหญิงไว้ก่อน หัน กูรูปชั่วตัวดำก็จริงแกเว้ย แต่ว่าคารมกูเด้อ หัน มึงเชื่อกู เอา การจีบหญิงต้องมีเทคนิค มึงเชื่อไหม เอา การจีบหญิงต้องอย่างเทคนิค กับเราแกเว้ย กับซื้ออย่างผมเหมือนจีบหญิงเซเว่น อย่าแบบตั้งแต่หน้ากาเหรอ <laughs> นั่งหน้ากาตีแต่ได้แล้วนะ หน้ากาตีแต่ได้แล้ว พอนึกว่าตีเป็ดใจสู้ๆแรงเลยแหละ <laughs> แต่กับกูดูแกวเด็กๆนะ อย่าเล่นนะ ช่วยอ๋อ ไอ้แกเว้ย กว่าป้า ครูบาอาจารย์เราต้องมี พอเนอะ กูนี่ศิษย์มีครูนะแกวนะ กูบอก ของมึง เฮ้ย ผมก้องเก่าโบราณนั้น คาถาคาร้อยเอาไว้มั่ง เผื่อเอาไว้มั่ง อันเสกเพลงลงยันต์นั้นแกเว้ย เอาไว้มั่งแกเว้ย อัน มึงเชื่อกู กูไม่ กูจีบหมด จีบหมดเลย จีบหมดเลย ไม่เกี่ยวกู ฮะ ตาผู้หญิงกูจีบ จีบเดินหน้า จีบเดินหน้าแกไม่เกี่ยว ฮะ คนนี้จีบเป็น จีบเป็น ตาครูจีบ นักเรียนจีบ หมอจีบ พยาบาลจีบ แม่ม่ายจีบ แม่มึงจีบ อ๋อ ไม่เลย อ๋อ แล้วเดี๋ยวกว่าป้ากูแต่งโยงเพื่อน แล้วจีบหญิง อ๋อ แก้ว มันต้องชัดเจน นี่มึงเชื่อกูแก้วนะ การจีบหญิงนี่ต้องถือคาถา มึงได้มาเคย นาตืดแน่กูเลยว่าคำนี้ อันแกว่าเด่นทอง น้องทอง เด่นทอง มึงจำไว้นะ เด่นทองนะ การจีบหญิงมึงจำให้ขึ้นใจ ฮะ ถ้ามึงเชื่อตามคาถาพี่แล้วมึงจีบลูกสาวใครจะสำเร็จทุกราย โห นี่ แล้วการจีบหญิงจีบพรือ อ๋อ แกจำแค่ว่าน้องทองมึงจำนะ การจีบหญิง หนึ่ง อย่าจีบเวลากลางวัน สอง อย่าจีบเวลากลางคืน นั่นป้าได้จีบกันแล้ว จีบจริงอะทอง จีบก็ไม่เกี่ยวแกว่า ความว่าต้องให้จับตลาดจีน วัน โบนาโรก็จดไว้ ลูกกูนั่งก็จดไว้ ทำไมทองออกการจีบหญิงจำไว้ ร้อยแก้ว ถ้าเราจีบหญิงติดสักคนอย่าเลี่ยง ควันเลย